แต่แค่ผมยิงปืนลูกระเบิดย้อยเลยนะวะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
<chuckles> ทุกคนแบบว่าเอาอีกแล้วเหรอ <chuckles>
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs>
ทุกคนแบบว่านี่รู้วีรกรรมเลยค่ะพี่เอาอีกแล้ว <chuckles>
แหมคราวที่แล้วจากแก๊ปโดนไปไง
ตี
กำลังขึ้นแบบยืดแอ๊กแอ๊กเลย
บึ้มก็นึกว่าใครปาระเบิดมาใส่ตอนแรก
นึก เออนึกว่าพวกปาระเบิดมาใส่
ดีนะไม่โดนผมด้วยอยู่ข้างล่าง
<laughs> แม่นจัดเลยมาพักโอ้ยคิวฟีดขึ้น
อุตส่าห์ดีใจฮะนึกว่าโดนโดนพวกมันอะไรฮะที่ไหนได้เนี่ยโดนงูขนาดอยู่บนเห็ดนะนะและเห็ดเล็กนิดเดียวอ่ะเห็ดโจอ่ะ
แม่นจัดเลย <chuckles> ผมปล่อยจาก
นี่ไงมันชื่อนี่ไงในแป้งนาโน
ผมปล่อยจากแก๊ปให้ดูลงไหนวะ
โอ้โห
เดี๋ยวดูก่อนนะคะพี่ว่า
อย่าให้ลง ลงไหนก็ได้นะอย่าอย่าลงรถในบ้านนะ
บ้าน
เรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียง
ทำไมเสียงระเบิด
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่
ฮะ
ไม่
มันมีคนมาระเบิดบ้านเรา
ไม่ใช่
ฮะ
น้องว่าอยู่
รั้วแตกรั้วแตก
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
รั้วแตก
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
ทิศเหนือ
เฮ้ย อาร์ พีจี
นี่
อาร์ พี จี
โอ้ยโลกจังหวะมันโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
โอ้โหจังหวะ timing ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
แล้วจังหวะเราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้
ข้างนอกไม่มีอะไร ช่างมันช่างมัน
เออ
เออ
เขาน่าจะเชื่อเธอว่าเธอเขาน่าจะออกมาดูคนวะ
เรายังเหลือชั้นในอยู่ว่าอยู่แบบรู้สึกแบบแปลก
การการชั้นในอย่าให้มันเข้ามาแปะนะ
ตรงไหนวะ
ๆมันไปยิงเห็ดข้างบนเหรอพี่
ตายไหมตรงนี้
ตายสองตีทิศตีทิศตีทิศตายสองตายสอง
นี่พี่ยื้อให้ปอทีเดี๋ยวปอซ่อมเองพี่รู้ว่า
อ่าอ่า
ปอ
เฮ้ย
ปอปอปอ
มีของอยู่
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ
ไปเอาไปเอาของมาใส่ก่อน
อาร์ พี จี อาร์ พี จี
นี่ไงพี่น้องวางฐาน
ตายสองเลยเฮียเอ้ย
ตาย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 ที่ตายไอ้หัวฟ้า
ตัวไกลมีอีกตัวไกลมีอีกไอ้เหี้ยเอ้ย timing พอดีไอ้สัตว์เอ้ย
เชื่อ
ถามวิ่งอย่างอย่างเปียกว่ะเสียดังตึ้มก็นึกว่าจ่าเนี้ยบยิงหลายลูกจะถามว่าเฮ้ยจ่าเนี้ยบยิงหลายลูกเลยเหรอวะ
พี่ พี่ ใช่เพราะว่า น้องก็มาดูบ้านอะพี่ว่าพี่ยิงลงบ้านหรือเปล่าเพราะมันลงบ้านนะพี่
ก็เดี๋ยวได้ยินลูกหนึ่งปุ๊บเอ๊ะลูกที่สองตามมาสามตาม
พอน้องยืนอยู่ข้าง นั่นสิ
แต่ไม่ใช่หรอกลูกแรกอะของมันเว้ยลูกที่ลูกที่สองของเนี้ยตกที่ไหนไม่รู้ตกไกลๆนู่นอะ
ก็ดู ที่ย้อยอะพี่ใช่
เออ
น้องก็นึกว่าพี่ยิงใส่บ้านน้องก็เลยวิ่งมาดู
ยังยังมันยังมันยังไม่ได้ยิงบ้านโอ้ปอทำไปก่อน
โอเคอะมันยิงเห็ดค่ะพี่มันยิงเห็ดข้างบน
อ๋อพี่ซ่อมไปแล้วรอบนั้นอะ
อ๋อโอเคค่ะ
ริมรั้วตรงไหนวะจากแก๊ป
เออขอบแมปเรือพี่ไม่เห็นตัวแต่กระสุนมาจากทางนั้นเดี๋ยวเข้าไปกดดูที
ก็ไม่เจอ
ซ่อมละลงศูนย์
มามาก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
มาอีกมาอีกมาอีก โอ้ยไอ้เหี้ยโดนมันสวนหัววะ
ยิงเลยค่ะพี่
ก็หินนะ
ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
ช่วยช่วยช่วยยิง
เน็บเอาไปยิง ตาย
ตายแล้ว
คมพี่สวยมาก
เฮ้ย เห็ดนี้ยังไม่มีประตูอ๋อไม่เป็นไรเห็ดเห็ดนี้มันเข้าบ้านไม่ได้นี่หว่า
เน็บไปเอาดิไปเอาปืนดิ
ใช่พี่
โดนเลยเคลียร์เหรอ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผมออกไป
แตงกวา
ไอ้ตรงนี้เก็บเอาปืนใส่ไม่ได้นี่หว่ารางไม้นี่
นี่ไง แล้วซ่อมแล้วไง จะขึ้นข้างบนต้องปีนตู้ขึ้นนะคะ
W W W
เออเออเออ
W ในป่าชุดขาว
อย่าอย่านั้นเด้อเดี๋ยวมาแปะทางอื่นอีก
ยา พี จี สองสองกระบอกไอ้เหี้ยกูกลับยังไงวะ
W W
เอามาเอาเท่าที่ได้ก่อนมิ
มันเทผมปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น W มันเข้าป่าลึกไปแล้ว มันจะน่าจะอ้อมมาทิศ S ปะเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีมีคนไปดูฝั่งนู้นหน่อย
ได้แล้วไอ้เหี้ย อาร์ พี จี เฮ้ยเหี้ยมีลูกด้วยกระบอกนึง
ทิศทิศทิศเหนือทิศเหนือทิศเหนือมาหลังต้นไม้
สวยค่ะ
W ด้วยนะ
เอ้าแล้วยิงเข้าหัวพวกไม่ตายพวกสวนมาตายเฉย
ใช่ผมก็โดนสวนแต่หัวพี่
ฮ่าฮ่า
พี่ยิงเข้าหัวเลยนะเว้ยเมื่อกี้
ทางใต้มันดัก
ก้อนหินก้อนหิน ปืนระเบิดลงก้อนหินหน่อย
เมื่อแกน้ำตาแป๊บนึง
แล้วปืนระเบิดยิงก็นี่เอ้ยพี่แคปคอมแมปคอมแมปคอมแมป ใกล้ๆแล้วข้างล่างเลย
เออเห็นอยู่แบบ ฮันเน่
เจ็บเจ็บเจ็บไม่ตายไม่ตายเลือดออก
ตายปะ เอาเอาให้ตายดิไม่เอาเจ็บเอาตาย
ขอหลบไปแล้วอ่ะยัดไปเลยยัดไปเลย
เจ็บตลอดเลยนะ
บอกมันดิโผล่หัวมา โผล่หัวมายิงก่อน
ปล่อยให้มันไปอย่างนั้นแหละมันจะได้ไปไหนไม่ได้
เราไม่ต้องอัพพี่เดี๋ยวไม้ไม่พอ แค่ทำอุ่นก็พอ
ตายตายตายคิดมงคล
ก้อนหินเอ้ยโอ้ เอ้า ผมตายผมโดนอะไรวะ
เติมเนี่ย
ผมตายนะ
ทนายเสียงทนาย
ใครมีฟีนิกซ์บอ
อืม
ต้องโดนมันสักเม็ดแล้ววะ
อุ้ยเอ้าโอ้โหขึ้นมา ในพุ่มอ่ะพี่
ตายแล้ว
สวยพี่
สวยพี่
ติดติดติด
ตายทิศเอ
ถึงใครไหนวะ
เฮ้ยทิศเอไม่มี
อ้าวแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คือเราเราไม่ได้
เหี้ยเอ้ยวาร์ปถอยหลังไอ้สัตว์
ตายตายก้อน ก้อนหินตาย
ก้อนหินมีพี่
ตายแล้วตายแล้วรีแมปมาขอแมปมาร้อยเมตร
ก้อนหินนะก้อนหินนะไอ้ตัวแก่
ก้อนหิน ตายแล้วตายแล้ว
โอเคพี่
ริมกำแพงริมกำแพงทิศเหนือร้อยเมตร
เมื่อกี้เราจะมีคนมาว่ะก็เลยไม่ได้ กัน
โอ้หลุดรัวๆเลยคุณชัย
อืมใช่เพราะมันหลุดรัวๆเลย
ไม่ไม่
ตัวไกลตัวไกล
มิก อืมก้อนหินนี่แหละยิงผมโอ้โดนด้วย
อ๋อ หลุดคุณปันสร้างใหม่เหรอ
อืมตรงต้องย้ายอ่ะใช่ตรงตรงนี้มันโดดเข้าบ้านได้ไง
ตาย
โอเค
ก้อนหินก้อนหินตายยังวะอุ้ย
คุณปันน่าคุณปันน่าจะทำไว้ข้างนอก ให้มันเห็นนอกบ้านเลย
อะไรอะ
ตาย
ยังไม่ตาย ตายตาย
ตายแล้ว
ยังที่นั่นแหละอีกตัวนึงหัวฟ้าฟ้าตรงหิน
ตัว มันจะ
เอ้ยยิงไม่ได้
เสียปันเสียปันไปไหนเนี่ย เสียปันมายังเนี่ย
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายเจ็บ
เสียปัน
เติมยาให้แล้วพี่
เจ็บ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  ริมแมปริมแมปเจ็บ
เสียใจมาแล้ว
โอ้วิ่งลงวิ่งลงไปยิงเลยเหรอ
โดดไม่ได้ค่ะพี่ถ้าโดดมันจะติด
เฮียสลบไอ้สัตว์เอ้ย
มันจะติด
สลบ โดดลงไปสลบว่ะ
แรงเกิน
ตาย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 
เอ้าแล้วมันทำอะไรอยู่อ่ะ
มันอยู่ด้านในพี่
อ๋อมัน
ใต้
ที่เหนือที่เหนือ มันยิงที่เหนือแตก
จะวิ่งมาที่ใต้
เหนือกับ W อ่ะ W ก็มาป่ะ
หวังว่าคงวิ่งวิ่งไม่โดนยิง
เฮ้ยมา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  W เรียกว่า
วิ่ง
ตายตาย W ตาย โอ้ยเจ็บเลยหนู
อยู่ไหนวะ
อันนี้อยู่ทาง
ไม่เจอเจอ
เอ็น ดับเบิลยู เออ
วิ่งตรง
น่าจะมีตัวอยู่ว่ะ
โอ้โหไม่ตาย
เนี่ยมีตัวอยู่ด้วย
เป็น
มีมีมี
มีตัวอยู่หน้าปอ
โอ้โห
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยตัวยิงหัวพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย ป่าระเบิดติด
ร้อยศพ เฮ้ยข้างบ้าน
โหนอนยิงอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาไหม
เอ่อปอปอ
พี่ตายมันตายไหมคะพี่
ไม่ตายไม่ได้หันมาทางผม ป่ะตัวขาวตัว
ไหนคะพี่
ตายป่ะ
เฮ้ย
พี่แกตัวหนึ่งป่า
ทำไมไม่ ทำไมไม่ใช่พี่ไม่เห็นกระสุนตัวเองลงพื้นหรือไปไหนเลย
เหินไปนู่น
ปอตายป่ะ ทางบ้านอ่ะ อ๋อ
อ้าวชิบหายแล้วรูปิด
ปีก
ถอยกลับแล้วปะตรงเนี้ย
มันถอยกลับไปทางเหนือใช่ป่ะพี่จากตรงกลางอะ
อ่าอ่าจาก W วิ่งขึ้นเหนือ
เอาไปแล้วเหรอไม่ได้ยิงเลย
วายไม่ใช่ เฮ้ยยังอยู่ยังเห็นอยู่เนี่ย
วิ่ง แต่วิ่งตั้งไกล
ตายตะเปียก
ตรงไหน
ยิงอะไรอีกอะเห็นกระสุน taser ว่ะ
ไกล
ผมเจอรถผมเจอรถมัน
ยายายา
เอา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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ๆไปไถมันอย่างนั้นมันก็ไปแล้วดิ
เอา
<laughs> เนียบ
จบแล้ว
จบเลยไม่ได้เล่นแล้ว
มันยิงอะไรอยู่นี่อันนี้เราเหรอ
โอ๊ย
มันยิงไม่
ยิงกระ
ตายแล้ว
พักเลยว่ะ
ตูปะเนี่ย
ผมตายแล้ว
ไปไปไปดันเลยถ้างั้นอ่ะมัน
ดันไปเลยถ้าเนี้ยดันแล้ว
กำลังไปพี่
ดันไปถึงโน่นแล้ว
จะถึงแล้วน้องจะถึงแล้ว
เฮ้ยมีตัววิ่งหน้าบ้าน
ฮะ
วิ่งหน้าบ้านวิ่งหน้าบ้าน
แสดงว่าไปเซตตรงฝั่งบ้านนายหรือเปล่าพี่ มีใครมีเข็มไหมคะพี่
ไม่มีเลยครับเธอ
กระโดดไปเหนือแล้วกระโดดไปเหนือ
นั้นกลับบ้าน
กระโดดมาเหนือแล้วคุณปัน
มันมองยากอ่ะมันมืดอ่ะ
กำลังกำลังจะมาลานโล่งกำลังจะมาลานโล่ง
ฮะเหนือ
คือข้างหน้าคือโล่งหมดละข้างหน้าคือโล่ง
ผมจะบอกให้คุณปันยิง คุณปันเห็นต้นไม้ต้นเดียวไหมต้นเดียวสุดขอบแมป
อ่าฮะ
เออซ้ายมือจากต้นนั้นแหละมันนอนอยู่
เพราะว่ามันไม่เอารถกลับแน่
แล้วใครไม่ดับเสียงไอ้เลื่อยตัดไม้
มันย้ายรถไปทางนี้แล้ว
เฮ้ยมันวิ่งแล้วเห็นว่ามันวิ่งขอบแมปมันน่ะ
คิดว่าตายไหม
แสดงว่าไอ้ตัวนั้นโดดล่มมาเหรอ
ไม่ใช่ W
ไม่ดิโดดล่มมาต้องไม่มีปืนดิ
W บ้า ตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือคุณปันซ้ายมือซ้ายมือมาแก้ผ้าแก้ผ้า
ซ้ายมือคืออะไรอ่ะ W บอก W ดิ
ใต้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 
ใต้
อ๋อที่ใต้
ยิงน้องสักคนสามมัน
ตายตาย
ไอ้ปันเก็บหมดเลย
ปืน
แต่กระสุนหมดแล้ว
นี่ไงของจริงไง
โอ้ย
น้องไม่ไหวแล้วใช่ปะ น้องเดินไม่ไหวแล้ว
ตีสาม
เดี๋ยวนะคุณใจเปลี่ยนปืนกระสุนหมด
เออมามายืนตรงนั้นรอเดี๋ยวบอกเอาอีก
อ๋อมันจะเข้ามันจะมาเข้ารูเว้ยผมจะอุดแล้วว่าก็ที
พวกนี้ชอบมุดรูอ่ะ
เออชอบรู
คำอะไรวะเนี่ย
มีสอง
นาซา
มีสองเครื่องดีกว่า
เท่ากับเหลือสองอะตัวไปซื้อข้าว
เฮ้ยชุดกิลลี่วิ่งมาไม่ใช่ทีมเราใช่ไหม
ไม่มีเราหลุดหมดแล้ว
มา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 
แค่นั้นค่ะพี่
ไหน
มา อะไรขนาดนี้
ทิศไหน
นายกเอ่อทิศเหนือ
ตีนาย
โหในสุด
อ่ะแชร์จอ
ผมวิ่งนะอยู่โล่งอ่ะผมวิ่งนะผมวิ่งไปถูกปะ
เฮ้ยลืม set zero ว่าแล้วทำไมกูยิงไม่โดน
แล้วตัวตัวขาวๆนั่นใช่ทีมเราป่ะ
ๆ
ผมวิ่งอยู่นะ
ก็อยู่ในป่านะพี่
ไม่ตายแล้วนี่หว่า
คนละทิศหา
สอง
เตียงคนเดียว
สองตัวเลยนะพี่อยู่ตรงนั้นอ่ะมีตัวหลังต้นไม้เลยตัววิ่งไปทางขวาสามร้อยพี่
มาแล้วมีตัววิ่งทางผม
อุ้ยโดน
ขอบแมปขอบแมป
ที่ไหน
ตรงนั้นสามตัวสามตัว
ขอบแมปทิศใต้ขอบแมปทิศใต้
ข้างถนนฝั่งซ้าย
เลือดออกเลือดออก
อุ้ยอุ้ยเอ้า
เลยมีคนพายกระเป๋ามาด้วยเธอหน้าบ้านเลย
ซีโฟป่ะ
หน้าบ้านเราเลยเนี่ยหน้าบ้านเลยพายกระเป๋ามาเนี่ย
เขาเจอเขาเจอ
แตกแตกทิศใต้แตก
ดูทิศใต้นะทิศใต้เมื่อกี้มาหลายตัวเลย
ไม่เชื่อเอ้ยแต่ยิงไม่ได้วะ
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไอ้เหี้ยเขาแปะทีโฟตายตายตายมีตัวมีตัวมีตัว
ไปที่โตเหรอ
มันวิ่งมาหลายตัวมากอะทิศใต้
ไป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 
ซ้อมตรงซ้อมตรงตัวนึง
เข้าไปไง
ท็อปท็อปเข้าท็อปเข้าซ้อมธง
ท็อปโดดเลย
ตายบอกว่า
โดดโดดลงไป
ตายตายแต่คอมคอมแมปยิงคอมแมปไปหน่อย
เธอเธอยิงเขาหน่อยเธอเดี๋ยวมายิงเขาหน่อย
เดี๋ยวโดดผิดเออนั่นแหละ
มีตัวล็อกคอมแมปอะทางทิศใต้นะ
เอาเฟิร์สเฟิร์สก็หินด้วย
นี่วิ่งอยู่กลางลานเลยค่ะพี่เนิร์สไนตัวขาวไม่มีปืน
สี่สี่เอาล่างสุดเลย
โอ้เพียบเลยเนิร์สไน
แตกน่าจะแปะได้สองลูก
แตก
น่าจะ
หน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวจะโดนยิงก่อน
ยังไม่โดนเข้าพุ่ม
ไอ้คุณปันโชว์สเตทไลท์ด้วยดิ
ไลท์อยู่อ่ะไม่ใช่เหรอ
โอ้
คอมแมปคอมแมปแต่คอมแมปที่
สกิลใช่ไหมซ่อมนาน
จะสั้นมาใกล้ๆ
โอเคทีเดียวไปเลย
โอ้โหทำไมแม่งตรงนี้
ต้องทำประตูเพิ่มหมดเลยเข้ามายากมาก
ตายหนึ่งตายหนึ่งเลยนะไอตัวนั้นอะตัวไกลเหลือตัวไกลเหลือตัวไกล
ตายแล้วนี่หว่า
สวยค่ะ
เหลือตัวไกลนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
อยู่
ออกข้างนอกเลย
ใต้ อยู่เหนือก็มี
ออกข้างนอกบ้านเลยแล้วค่อย
คุณถูกเตะมาเห็นตัว
ถูกเตะยกเตะเลยปะเนี่ย
ผมตายผมตายนะ
โอ้ยโอ้ยมันวางซีโฟแล้วเนี่ยซ่อมยัง
สามตัวเลยค่ะ
เมื่อกี้ซ่อมไปแล้วนะ
เขาล้อมใกล้แล้วนะสามตัว
ยังยังไม่ระเบิดใหม่ยังไม่ระเบิดใหม่
มันชิดแล้วมันชิดแล้ว
ใช่ใช่เนินก็มีค่ะ
ต้องอยู่ชิดกำแพงพอมันเริ่มติดก็กราดไป
น่าจะต้องเอา เอ็ม พี ไฟว์ ออกไป
แล้วแล้วแสงแบบนี้แสงแบบนี้คือผมแบบยิงจ้ามากโอ้ยสไนเปอร์เลยนะ
ก่อน
เอ้า
ปันไม่ยิงตัวแบกคือโฟก่อน
เออว่ะมายิง
เอ้าไอ้เหี้ยพี่แก๊ปเตะผมไปเนี่ย
คุ้มกันนะไอ้จากนู่นหลายตัวเลยนะไอ้
อยาก search ศพ
สไนอะ
คนอยาก search
เอ่อดูดูนี่ด้วยดูดูตรงกำแพงด้วยมันตึกมันแปะอยู่ที่กำแพงเปล่า
วิ่งได้ดูกำแพง
มันยิงมา
มีทางที่ยังไม่กดหรือเปล่า
พอ
ยังเหลือยังเหลือลูกนึง
ปวดใจกระติกเฮ้ยกำลัง search เลยค่ะพี่
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเหมือนสะพายกระเป๋ามาหูแม่งวิ่งข้ามถนน
ใช่เขาพายกระเป๋าพี่สะพายกระเป๋ามา
พี่
เอาตัวเอาตัวมีกระเป๋าให้ได้
เอาไอ้เหี้ยยังมีในพุ่มอีกพี่ที่เดิมเราเหี้ยมาได้ไงวะ
เอ้ยโดน
มันเหมือนประตูไม่ปิดนะ
เออมันมาจากทาง W เอ้ยทางเหนือด้วยวะ
ผมได้
ปันซ้ายมือนะ
เออ
มีด้วย
เขาดักไปหมดแล้ว
ออกไปยังอ่ะมาพร้อมยัง
ไม่มีตัวดักอยู่นะพี่เอางี้น้องทิ้ง เอ็ม พี ไฟ ไว้เผื่อมีตัวใกล้
ไงคุณปัน
ไอ้เหี้ยแต่ผมเป๋
ตรงเนินเลย
อย่านอนอย่านอนอย่านอน
มันเป๋ผมเป๋
ไอ้คุณปันไปไป
ต้อนต้อน
เออ
ใครยิงผมนักหนาวเนี่ยโอ้โหทางนู้นสไนด์โอ้ จะจะจะเฮ้ย
มิกมิกเอาให้ตายตัวนั้นน่ะ
จะยิงผมคนเดียวเลยเหรอวะ
เราอย่ายิงมันให้ตายยิงมันให้เป๋
เออมี
เฮ้ย
โดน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 
ปล่อยมันอย่างนั้นแหละปล่อยมันลากขาไป
บุกบุก
เดี๋ยวมัน
ไปตอนสัน
โอ้โหแย่งผมแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้ว
มันอยู่อะไรเขานี้เต็มเลยวะ
สองร้อยดิสองร้อยพอ
คุณปันดูข้างหลังให้หน่อยเดี๋ยวโดนเนี่ยเมื่อกี้
โอ้โหเหี้ยโอ้โห
เมื่อกี้ผมยิงเกือบ
ตาย
พอดีเลยเนี่ย
อ้าวเฮ้ยไอ้ตัว
ตัวนี้ไม่โดนเหลือหนึ่งเหลือ
เฮ้ยตัวนี้มีของ
เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นกระเป๋า
เจ็บ
ยิงมิกอะ
เออ
เข้าหัวเลยเข้าหัวเลย
ไปเอาไปเอาผมเป๋
ตายว่ะ
เอา
โดนแล้ว
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหเหี้ยเก็บเออเลอร์
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
เอาได้เปล่า
หน้าบ้านที่ใกล้ๆนี่ต้องเอาดิเดี๋ยวต้องที่ลงไปไถไปดัก
แอบเข้าทิศเหนือมา
ตัดพุ่มเหรอ
มันอยู่ในพุ่มนะพี่มันมีตัวนั่งในพุ่มแต่ไม่นวล
ผมมัวมากเลยผมอยากเพิ่มผมอยากเพิ่มแกมมาจังเลยใครสไนบ้าง
อยากแกมมา
ใครสไนบ้างเนี่ยกำลังเคาะอยู่เนี่ย
ไกลๆเคาะอยู่พี่
ตอนนี้สไนหลุดหมด
สไนหลุดหมดแล้ว
โอ้โหเซิร์ฟวับ ข้างล่าง
เฮ้ยมันเอากระเป๋า
เฮ้ยต้นกระเป๋านะไกล
ๆปันเคาะโดนเฉยว่ะ
นัดแรกโดนเฉย
วัดกันมาวัดกันวัดกันไอ้นายอีกแล้วแล้วเป๋เอาวิ่ง
มันมาเอาวาร์ปตัววาร์ป
ตัววาร์ปมาโดนกระสุน
วาร์ปมาโดนนะ สวยแท้ๆเลยนะอุ้ยอุ้ยว
ายวายวายมาตายว่ะวายวาย
ก็เห็นก็เห็นโอ้ยเอาหน่อย
ตัวปั้นโดดลงไปเลย
เฮ้ยเสียงมาเสียงมา
ตาย
ตุ่มแล้วเนี่ย
กระโดดไปยิง
ไอ้จอนสัน
ตรงนี้ตรงนี้ตัวนึง
ไหนไหนไหน
โอ้ยโดนระเบิดตายเชี่ยมัน
บ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้ว
มันดึงระเบิด
ใช่ใช่ไหม
ไม้อะไรอยู่ในนั้นหมดเลยนะพี่ มีเนยข้างหน้าตัวนึงค่ะพี่
เฮ้ยตรงนี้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 
เออคุณปันกระโดดไปน่าจะจะเอพอดีอ่ะ
นะโม
เฮ้ยสวย
โอ้ยมาอีกตัวเลยผมไม่น่าวิ่งเลยผมน่าจะนอนก่อน
อุ้ยเกือบตายโอ้ยครับ
โอ้ยเฮียยังมีหลังพี่
โอ้โหข้างหน้าบ้านมี
ทำไมปืนยิงไม่ออก
มีตัวอยู่หน้าบ้านเลยพี่
ตายตายตายคุณละตายตาย
เดี๋ยวเมื่อกี้ยิงเข้าหัวแม่งเต็มๆแม่งไม่ตายเฉยเลย นี่อะไรวะ
ที่แล้วผมเอาปืนใครมาทำไมยิงไม่ออกสามสิบนัด
เปิดสูตรอมตะใส่อะ แม่งวาร์ปแม่งวาร์ปหนีลูกกระสุนนะ
ลูกเดียวหยิบเลย
ถ้าเกิดมันโดนเราทุบอ่ะมันจะอ่านไม่ได้ใช่ไหม
เตะไงล่ะ
W S S W วิ่งโย อะไรจัดหน่อย วิ่งเข้าชายป่าไปทาง W ไหนตรงนี้น่ายิงเกินเเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งนอน
โอ้โหกระตุกเฉยเลย
เฮ้ยผมยิงโดนยิงแป๊บ
ตายนิดตายนิดนึง
ตาย
มีคนรับคิวไปแล้ว
คุณแก๊ปดูเหรอเอ้ยคุณชัยดูเหรอ
ช่วยดูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยหมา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 
ปล่อยปล่อยดูมันวิ่งไปหาใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข็มขอเข็ม
โอเค
ได้บาเลตว่ะ
แบกมาแบกมา
เฮ้ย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 
โอ้ยโดนยิงได้
โอ้ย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 
มีคนหัวระเบิดข้างๆ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ย
ที่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเป๋
แถวเออเลยถนนไปหน่อย
โอ้ยเหี้ยวะ
เหี้ย ชอบยิงตัวไกลนะยิงตัวไกลตาย
อยู่มันนอนอยู่ ไม่ได้
ไม่เน้นยิงเน้นไปซื้อทองดีกว่า
อี เดี๋ยวหน้าตายแล้ว ฝั่งนู้นโอ้ยสไน ยิงมันหน่อย
นายไม่มีกระสุน
ไม่
W ออกซ้ายอุ้ย